สวัสดีครับ กลับมาพบกับ naitonmai แกดเจ็ตนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องนะครับ แว่นตาของ TRULY นะครับ รุ่นตากแดดตากลมเพื่อนมสองเต้านะครับ แล้วก็ ผมเพิ่งได้มาแกะเพราะว่าจริงๆพีตัวนี้พีตั้งแต่รอบแรกนะครับ ตอนนี้เขาพีรอบที่สองแล้วเพิ่งจะได้มาแกะนะครับ ก็เพิ่งว่างเว้นจากหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็เพิ่งได้ ว่างมาแกะ อ่ะ เราไปดูกันเลย อ่ะ นี่หน้าตาของกล่องมันนะครับ กล่องเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ มีนี่ครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ สโลแกนของเขานะครับ ก็ไม่อ่านแล้วกัน อ่ะ นี่กล่องนะครับ ดู นี่ เอนเตอร์ รุ่นแดดนะครับ รุ่นแดด มีสองสี รุ่นนี้มีสองสีก็คือมีสีดำนะครับ กับสีน้ำตาลลายกระนะครับ ผมไม่ไม่รู้ว่าชื่อทางการมันเรียกสีอะไรนะครับ แต่มันเป็นลาย ผมสั่งมาตัวสีน้ำตาลลายกระนะครับ ซึ่งตัวนี้จะแพงกว่านะครับ ตัวสีดำเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ตัวสีลายกระเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สามพัน ทอนบาทหนึ่งนะครับ ของ Truly Made in Bangkok นะครับ นี่ นี่ Bangkok นี่สโลแกนเขาอ่านเอาเองแล้วกัน อ่า แล้วก็นี่สโลแกนครับ รุ่นแดดนะครับ ตากแดดตากลมเพราะนมสองเต้านะครับ อ่ะ เรามาดูกัน ทีนี้ เราจะเก็บไว้สะสมด้วยนั้น เราก็ต้องแกะแบบนักสะสมใช่ไหม ก็ไม่อยากให้กล่องมันยับเนี่ย เราก็ใช้ไม้บรรทัดนะครับในการแกะ อ่า ไม้บรรทัดสอดเข้าไป ปึ๊บ ให้ทะลุมาอีกด้านหนึ่งอย่างนี้ ปึ๊บนะครับ แล้วก็ดันขึ้น อย่างนี้ อ่า กล่องก็จะไม่ยับนะครับ กล่องก็จะไม่ยับ เหมาะกับการสะสมนะครับ อ่า อ่ะ แกะมาฟ้าบเอาให้ อ่า ในกล่องนะครับ ก็จะมีสาย นะครับ สายคล้องแว่น เพื่อไม่ให้คล้องคอได้นะครับ เป็นวัสดุเป็นโฟมยางนะครับ ยืดได้นิดหน่อยนะครับ อ่ะ พิมพ์สกรีน นี่ Truly Bangkok อ่ะ ตัวนี้นะครับ กล่องเป็นหนังนะครับ สีน้ำตาล ผมไม่แน่ใจว่าตัวสีดำก็จะเป็นหนังดำหรือเปล่า แต่ว่าตัวรายการนี้เป็นซองสีน้ำตาลแน่นอนนะครับ พร้อมกับโลโก้นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เขาบอกเป็นลูกศรอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหารายละเอียดอีกทีหนึ่ง อ่ะ ลองดู แกะมาครับ ก็จะมี ผ้านะครับ เช็ดแว่นให้ด้วยนะครับ เป็นลาย TRULY ข้างหลังสีดำข้างใน ข้างหน้าสแกน TRULY อย่างนี้ครับเอาให้ นะครับ อีกหนึ่งอัน อ่ะ ดูตัวแว่นนะครับ นี่เป็นสีน้ำตาลลายกระ เห็นไหมเอ่ย สะท้อนแดด อ่า เห็นไหมครับ เป็นไซส์ใหญ่นะครับ และที่สำคัญคือตัวนี้เขาเคลมว่าเป็นแว่นทำมือด้วยนะครับทำมือ นี่จะมีโลโก้สองข้างนี้นะครับ ข้างล่างทีน truly ภาษาไทยนะฮะ แล้วอีกข้างหนึ่งก็เป็น truly ภาษาอังกฤษนะครับ และในขาแว่นนะครับ ก็จะมีสโลแกนของรุ่นนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ตากแดดตากลมเพราะนมสองเต้า แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คือ นี่เขียน เห็นไหม อีกข้างหนึ่งเขียน Made in Thailand เป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือเขาภูมิใจในความเป็นไทยครับ ไม่จำเป็นต้องเขียน Made in Thailand ให้เป็นภาษาอังกฤษด้วย ก็เขียนมันภาษาไทยเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ดู นี่ใส่แล้วครับ เป็นไงฮะ โอ้ทรงโจรนี่แม่งได้จริงๆกับ truly เฮ้ยความรู้สึกผมประทับใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นแว่นทรงใหญ่แต่มันใส่สบายมากเลยครับ มินี่ไม่ได้อวยนะ แต่ว่าธรรมดาแว่นเนี่ย มันจะมีแบบ จิกแล้วมันจะเจ็บจมูกเจ็บ เจ็บหูใช่ไหมฮะ แต่อันเนี้ย ผมไม่รู้สึก เท่าไหร่ แต่ต้องลองใส่นานๆดูนะครับ แต่ว่าสัมผัสแรกที่ใส่เนี่ยมันไม่บีบนะครับ มันค่อนข้างพอดีหน้าเพราะมันขนาดใหญ่ด้วย นะครับ ผมว่าเฟี้ยวเลยทีเดียว นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมจะ เอาไปใส่เลนส์สายตานะครับ แต่ว่าผมก็ไปวัดแล้วสายตาก็ไม่ได้สั้นไม่ได้ยาวเท่าไหร่ก็เลย ใส่แว่นดำดีกว่าเนาะ ไว้ก่อน ถ้านั่นก็ไปใส่อีกทีนึง นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบก็ลองไป จับจองกันได้ตอนนี้เขา pre-order รอบที่สองแล้วนะครับ ก็ ของมีจำนวนจำกัด นะครับ ยี่ห้อนี้พลาดแป๊บเดียว กดเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครอยากได้นะครับจิกโกต้องมีนะครับเขาเรียกอะไรนะ ของมันต้องมีจิกโกเรียกพี่กะหรี่เรียกป่า สวัสดีครับ